สรุปผลมวยไทยไฟท์สองพันยี่สิบสาม นะครับ กับ Thaifight League นะครับ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เลยนะ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เริ่มกันที่คู่แรกนะครับ วาฮิดนิคานเจอกับเอสซาน โคซีดาวิดนะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะ คู่นี้นะครับชกกันในพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ก็เป็นคู่ ชิงพระราชทานนะแต่ว่าเป็นรอบรองนะครับ รอบรอง ก็คู่นี้นะครับ ถ้าชนะก็ไปรอชิงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสอง เอ่อ ยี่สิบสี่ ธันวานะครับ อ่า ก็คู่นี้ชกกันในพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ประเด็นก็อยู่ที่ยกสองนะครับ เรียกว่ามีนับมีน็อกเกิดขึ้นนะ ก็ทางเอซานนะครับ อ่ากางเกงสีขาวนะ ก็โดนหมัด ซ้ายนะครับ เข้าใต้คางนะครับ ทำให้หล่นลงไปเลยนะ จริงๆก็มีหมัดสองหมัดนะครับ ก็คือซ้ายไปก่อนแล้วขวาตามนะ ก็โดนวาฮิดนะครับ ออกสองหมัดแบบนี้นะครับ ก็ร่วงไปก่อนกลางเวทีนะ นับแรกนะครับ อ่าในยกสองนะ ช่วงกลางยกสองนะครับ มีลูกก้านคอสวยๆอีกนะ ก็เป็นของ นายวาฮิดเจ้าเก่ารายเดิมนะครับ ไอหัวโล้นนี่นะ เตะก้านคอนะครับ แข้งขวาขึ้นไปใส่เอียซานนะครับ เอียซานร่วงเลยนะกระโดดเป็นนับที่สองนะครับ แต่พอเข้าสู่ช่วงปลายยกนะครับ ก็เอียซานก็ทนไม่ไหวนะครับ สู้ไม่ได้เลยนะ หมอบกระแตตุ๋ยไปเลยนะครับ เรียกว่าโดนวาฮิดออกอาวุธไปรัวๆนะครับ กรรมการมองว่าเอียซานสู้ไม่ได้ไม่ออกอาวุธนะครับ ก็เลยถูกจับปรับแพ้ไปเลยนะครับ สามนับนะ ในทางวาฮิดนิคานนะครับ ก็ชนะคะแนนอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สองนะครับ ไปต่อคู่สองนะครับอบูฟาเซลโมซามีเจอกับอบูฟาส เมลาสลานนะครับ ก็ ทั้งคู่นะครับมาจากอิหร่านนะแต่ว่าอยู่คนละค่ายกันนะครับ อาโบฟาเซลนี่อยู่เบสซัตวอริเออร์ส่วนอาโบฟาสนะครับ ปัจจุบันก็น่าจะวีนัมนะ ก็ชกกันในพิกัด เจ็ดสิบหก กิโลกรัมนะครับก็เป็นมวยพระราชทานนะ ในรอบตัดเชือกนะครับ ก็ชกชนะก็ถ้าใครชกชนะก็ไปชิงในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะเดือนหน้านะครับ ก็คู่นี้นะครับมีประเด็นนะครับว่าในยกแรกนะครับ ทางอโบฟาสนะครับก็ได้ลูกเตะนะ หนึ่งนับนะครับอ่าหนึ่งนับ นะประมาณช่วงกลางยกนะครับแต่ว่าก็เกิดอ่าเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่คาดฝันนะอโบฟาเซลนะครับออกหมัด ขวานะครับแต่ว่านิ้วโป้งไปจิ้มลูกตานะทางอโบฟาสนะครับก็เลย โดนกรรมการตักเตือนและหักคะแนนไปอีกนะครับ พอมาช่วงยกสองเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่า ต่างฝ่ายต่างก็แลกอาวุธกันได้ค่อนข้างสูสีนะ แต่พอมาเป็นยกที่สามจะดูเหมือนว่าอโบฟาสนะครับ จะดูมีความเหนือกว่านะครับอ่าออกอาวุธได้เข้ามากกว่านะครับ ก็เลยเป็นทางอโบฟาสนะครับก็เอาชนะคะแนนไปได้นะครับ ในไฟต์นี้นะ ไปต่อที่คู่สามนะครับน้องพญาสิงหาสอสมมิตรนะครับเจอกับ ซานาสวีนัมมวยไทยนะครับ ก็เรียกว่าคู่นี้นะครับชกกันในพิกัดห้าสิบสี่กิโลกรัมนะเป็นมวยตัดเชือกนะครับ ก็ถ้าชนะก็ไปชิงกันในวันที่ยี่สิบสี่ ตุลาคมเอ่อยี่สิบสี่ธันวาคมนะครับ ก็เรียกว่าคู่นี้นะครับ เพียงแค่ยกเดียวเท่านั้นเองนะครับซานาสนะ เรียกว่าการเปิดกว้างไปหน่อยนะครับทำให้ น้องพญาสิงห์นะครับใช้หมัดขวานะครับพุ่งตรงเข้ามาเลยนะซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะซัดทีเดียวน้องซานาสหลับไปเลยนะครับ ช่วงปลายยกแรกเองนะ อย่างรวดเร็วเลยนะครับแต่ดูจากภาพรวมคือซานาเนี่ยตั้งแต่ต้นยกเนี่ยก็ดูไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะ ออกอาวุธแล้วดูเป็นรองนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า พญาสิงห์นะครับอ่าเขาออกอาวุธไม่ได้แม่นนะเออแต่ซานัสดูเหมือนจะแบบ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะมั่วบ้างอะไรบ้างนะเออสุดท้ายก็กลายเป็นทางน้องพญาสิงห์นะครับก็ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกแรกนะครับ ได้จากความแม่นแล้วก็น้ำหนักด้วยนะ มันพอดีกันนะครับ แล้วก็ได้จังหวะด้วยนะ ของอ่าจังหวะการตกนะครับอ่าของซานาสนะ เลยได้หมัดตรงหมัดเดียวนะครับหลับไปเลยนะ ไปต่อกันที่คู่ที่สี่ของรายการนะครับอ่า อามาน โมราดีเจอกับ อาลีโคดา รามีนะครับอิหร่านกับอิหร่านอีกแล้ว นะครับ คู่นี้ชกกันในพิกัดหกสิบเก้ากิโลกรัมนะครับเป็นรอบตัดเชือกนะ ก็ถ้าชนะก็ไปชิงกันยี่สิบสี่ธันวาคมนะครับอ่า ก็เรียกว่านะครับจบเร็วที่สุดตั้งแต่เคยมี Thai Fight League มาเลยนะครับเพียงแค่สองวิกว่าๆเองนะครับเป็นทางฝั่ง อามานโมลาดี้นะครับที่ได้หมัดนะ แล้วว่าหมัดเดียวหลับเลยนะครับโอ้โห สองวิกว่าๆเอง ยังไม่ทันได้พากก็จบเกมซะแล้วนะ <laughs> ก็ไปดูไฮไลท์กันนะบอกเลยว่าแค่สองวิกว่าๆเองนะน็อกไวมาก น่าจะไวที่สุดแล้วนะครับไวไว้ไวแล้วนะ แม่ ไปต่อที่คู่ที่ห้านะครับก็เป็นคู่ของเพชรปลายฝนนะครับ เจอกับ ทางลูกตาลพายแปซิฟิกนะครับคู่นี้ชกกันในพิกัดห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับเป็นมวยเป็นมวยรอบของ Thaifight League นะ ก็เรียกว่านะครับในยกแรกเนี่ย ดูแล้วนะครับเพชรปลายฝนเนี่ยก็จะดูแบบเชิงดีกว่านะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ว่า พอมาเป็นยกที่สองนะครับก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นนะครับ ประมาณช่วงกลางยกนะครับจู่ๆน้องลูกตาลก็ลอยเข่า มาแบบไม่รู้อีโหนอีเหน่เลยนะลอยเข้าใส่ท้องนะครับน้องปลายฝนนะครับเก่งไม่ทันนะ เลยออกอาการนะครับและหลังจากนั้นมาก็โดนยำหมัดเละเทะเลยแล้วก็แพ้ไปเลยนะครับน้องปลายฝนนะ เออไปดูกันนะครับ บอกเลยว่า อีหยางวะเนี่ย กลายเป็นว่าทาง น้องลูกตาลนะครับก็พลิกกลับมาชนะน็อกได้เลยนะ จากมวยรองกลายเป็นชนะน็อกเฉยเลยนะครับยกที่สองเองนะ ไปต่อกันที่มวยรองของรายการนะครับอ่า เพชรเมืองลุมเจอกับไฟพนมรุ้งนะ ไฟพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้านะครับปัจจุบันก็ใช้ชื่อเป็นปพ พลวันนะครับอ่า แต่ว่าชื่อเก่าคือเกียรติหมู่เก้านะ มาจากบุรีรัมย์นะครับไฟพนมรุ้งนะครับชกกันในพิกัดเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับในกรุ๊ป A นะเป็นมวยรองของรายการนะครับก็เรียกว่าคู่นี้นะครับ ดูแล้วเพชรเมืองลุมนะครับได้เปรียบเรื่องช่วงชกเนาะ เพชรเมืองลมอ่าเพชรเมืองลุมนะครับก็ใช้จังหวะนะครับใช้โอกาสนะครับที่ ช่วงชกที่ยาวกว่านะครับเล่นอัดเตะทางไฟพนมรุ้งอยู่ฝ่ายเดียวไปซะส่วนใหญ่เลยนะ จบสามยกนะครับไฟพนมรุ้งแทบว่า จะทำอะไรไม่ได้มากเลยนะถึงจะมีสวนมาบ้างก็ตามทีแต่ว่าการออกอาวุธถือว่า น้อยไปนะครับทำให้เพชรเมืองลุมนั้นก็ชนะคะแนนไปแบบชิวๆนะครับ ขาดลอยเลยนะในไฟต์นี้นะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายของรายการนะครับคู่เอกของรายการนะครับก็เป็นใครไม่ได้นะครับก็เป็นกิตติศักดิ์นะครับ กิตติศักดิ์ศิษย์ช่างเป้าเจอกับเพชรสิงหาชูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ก็เรียกว่าคู่นี้นะครับพลิกโผเอาเรื่องเลยนะ ก็ชกกันในพิกัดเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับอ่าเป็นมวยรอบนะของ Thaifight League นะครับเป็นกรุ๊ป เอ นะ ก็ในยกแรกนะครับผมก็ช่วงปลายยกนะครับ ก็เป็นทางเพชรสิงหานะครับที่ได้ลูกเตะเจาะยางขวาเข้าไปครับเต็มแข้งซ้ายของกิตติศักดิ์นะ กิตติศักดิ์นะครับผมก็ทนไม่ไหวนะครับยางแตกนะโดนไปก่อนหนึ่งนับนะแต่ว่า ลุกขึ้นมาทันนะครับและสามารถจบยกได้นะเพราะมันประมาณเหลือประมาณสิบกว่าวิเองนะ แต่ว่าช่วงยกสองนะครับก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับเป็นจังหวะเอาคืนนะครับของกิตติศักดิ์นะครับสาวหมัดเข้ามาแล้วโดนนะเต็มคางเลยนะซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งอีกแล้วนะครับ เพชรสิงหานี่คือนอนไปคุยกันลากมะม่วงทันทีเลยนะช่วงกลางยกสองนะครับเรียกว่าพลิกโผนะครับ จากโดนนับกลายเป็นชนะน็อกเฉยเลยนะโอ้โห เป็นทางกิตติศักดิ์นะครับศิษย์ช่างเปานะครับก็ชนะในยกสองไปนะเทคนิคน็อกเอาท์นะครับ โอ้โห ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องด้วยนะเสียงไมค์ก็อาจจะดูประหลาดประหลาดนิดนึงนะครับ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับการสรุปกับการสรุปผลมวยนะ RWS ก็วันอาทิตย์นะครับ Thai Fight League ก็จะประมาณวันจันทร์วันอังคารนะ แล้วก็วันลุมพินีก็วันเสาร์นะครับจะลงประมาณช่วงบ่ายนะ ยังไงก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อึส อึสอึสเออ